สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องมินตาการ์เด้นคลิปนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตการขยายพันธุ์ต้นโป๊ยเซียนที่มิ้นได้ขยายเขาไว้ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะไปดูคลิปการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ แตกยอดออกมาใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แตกยอดใบสวยงามมากๆเลย นี่นะคะต้นนี้เขาก็ได้ กำลังจะแตกช่อดอกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ มิ้นก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งมาปักชำค่ะเพื่อนๆ โดยจะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ น้ำยาเร่งรากที่มิ้นใช้นั้นก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็กะปิผสมกันนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เขาในตอนที่เราตัดกิ่งเข้ามาปักชำค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นรากเขาให้เขาได้งอกเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดูยอดของเขานะคะเพื่อนๆ นี่ แตกยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ ส่วนการดูแลนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เขาติดรากแล้วมิ้นก็จะใช้ ปุ๋ยคอกค่ะ ใส่เขาเดือนละครั้งก็พอนะคะ เพื่อที่จะให้ลำต้นเขาแข็งแรง พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะคะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ